อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เทนฮากเบื่อปั้นซานโชยอมขายขาดทุนที่ 60 ล้านปอนด์ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าล้างบางมรดกบาปจากยุคโอเลกุนนาร์โซชาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหวยอาจตกมาที่เจดอนซานโชปีกที่เก่งไม่สุดแบบขายขาดทุน รายงานจาก Sunday Express บอกว่าดาวเตะวัย 23 ปี ผลงานต่ำกว่าที่คาดหวังนับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อซัมเมอร์ 2021 สนนราคา 70 ล้านปอนด์ ปัญหาสภาพความฟิตและขาดความมั่นใจ ส่งผลให้ดีกรีทีมชาติอังกฤษ 23 นัด สร้างผลงานแค่ 7 ประตู 3 แอสซิสต์จากการเล่น 41 นัดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา สัญญาปัจจุบันที่เหลือถึงเดือนมิถุนายน 2026 ทำให้ราคาขายต่อเจดอนซานโชยังแรงอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ โดยมีท็อตแนมฮอสเปอร์สนใจดึงกลับมหานครลอนดอน อย่างไรก็ตามสเปอร์อยากต่อรองราคาให้ต่ำกว่านั้นไม่เกิน 50 ล้านปอนด์เพื่อรัดเข็มขัดการใช้จ่ายโดยไม่ละเมิดกฎ Financial Fair Play DKR โพสต์ปริศนาท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนกับปีศาจแดง ดาวิด DKR ผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความปริศนาลงในทวิตเตอร์ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาในทีม ในด่านชาวสเปนจะหมดสัญญากับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก1ปี แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเขาจะยังคงลงสนามให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าหรือไม่ DKR คว้ารางวัลถุงมือทองคำของศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลนี้ โดยเก็บคลีนชีทไป 17 เกม และพาทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เขาก็ก่อความผิดพลาดมากมายทำให้เจ้าตัวโดนกระแสวิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้ปีศาจแดงมีข่าวว่าต้องการหาผู้รักษาประตูคนใหม่ โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับดาวิดรายาผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ด และดิโอโกคอสตาในด่านของปอร์โต ล่าสุดดูเหมือนว่า DKR ยังครุ่นคิดถึงอนาคตของเขา โดยทวิตเตอร์ ข้อความปริศนาพร้อมกับวิดีโอซึ่งข้อความระบุว่าผ่อนคลายเติมพลังและคิดไต่ตอง ผีตื้อเคนจนเหนื่อยยอมแพ้ไปเอาฮอยลุนถูกกว่าสดกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงล้มเลิกความมั่นใจที่จะไล่ล่าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าจากท็อตแนมฮอสเปอร์แล้ว เพราะไม่คุ้มค่าระยะยาวแถมเสียเวลาสู้เบนเข็มหาแข้งหนุ่มลาสมุทฮอยลุนจากอตาลันตาเข้าท่ากว่า รายงานจากสื่อคุณภาพอย่าง Times Sport บอกว่าแมนยูเคยบรรจุเคนเป็นของมันต้องมีเพราะเจ้าตัวกำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในฐานะไก่เดือยทอง แล้วไร้วี่แววที่จะเซ็นเพิ่ม อย่างไรก็ตามสเปอร์ขูดรีดราคาผู้เล่นวัยย่าง 30 ถึง 100 ล้านปอนด์และไม่มีทีท่าจะอ่อนข้อจากการพยายามตื้อของปีศาจแดง การทู่ซีแบบไร้ความหมายดูจะเป็นเรื่องเสียเวลาของผู้บริหารแมนยู ดังนั้นพร้อมบอกผ่านสตาร์เลือดผู้ดีรายนี้ เพื่อล่าเป้าหมายจากต่างแดนอย่างฮอยลุนวัยแค่ 20 อันหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทั้งสเปอร์และเคนเล่นตัวในข้อเสนอของปีศาจแดงก็เพราะอยากปล่อยไปค้าแข้งต่างแดนให้กับเรอัลมาดริดหรือบาเยิร์นมิวนิกมากกว่า นัสเซอร์เคเลฟี่ประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงปฏิเสธข่าวลือว่าเตรียมปาดหน้ากลุ่มทุนอื่นเข้าเทคโอเวอร์กิจการแมนยูเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพ แมนยูไนเต็ดประกาศหาความร่วมมือทางยุทธศาสตร์มาได้หลายเดือนแล้ว แต่ยังคงไร้ข้อสรุปว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของเดิมจะมอบสิทธิบริหารให้แก่เซอร์จิมแรดคลิฟหรือชีคยัสซิมบิลฮามัดอัลธานี นำการมาถึงกระแสว่าตระกูลเกลเซอร์ทาบทามไปยังอัลเคเลฟี่เมื่อเดือนก่อนให้ร่วม bid แข่งคล้ายเจตนาปั่นราคาให้กลุ่มของยาซิมปรับปรุงข้อเสนอแพงกว่าเดิม แต่ล่าสุดประธานสโมสรแปแชร์ย้ำไม่คิดไปยุ่งกับการเทคโอเวอร์โอลด์แทฟฟอร์ดแค่ถูกเอาชื่อไปอ้าง ปารีสแซงต์แชร์แมงคือสโมสรของผมอยู่ในใจและผมไม่ต้องการไปเกี่ยวข้องอะไรกับแมนยูไนเต็ด เรื่องดังกล่าวทำผมขำผมเป็นคนกาตาร์ถูกไหมหากมีคนมาขอความเห็นผมก็จะตอบเข้าไปแน่ๆซึ่งนั่นคือสิ่งที่ตระกูลเกลเซอร์ทำผมจะหารือกับใครก็ได้ไม่เพียงแค่แมนยูไนเต็ดก็จะถ่ายทอดประสบการณ์ที่ตัวเองมีแค่นั้นจริงๆความล่าช้าในการเทคโอเวอร์แมนยูอาจส่งผลต่อการขยับตัวในตลาดซัมเมอร์เพราะขนาดชิคยาซิมยื่นข้อเสนอรอบที่ 5 ทางตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่ตอบสนอง